จริง
เจ้าแมวเรียกเล่นแวนไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยก็โหด
นี่ไงจนจัดเอ้ยมีผมมีอยู่ skin เดียวอ่ะ ดูดูเท่าที่ดูได้ไปก่อนนะไม่ลงคลิปนานละเขินเลย
ว่าไงลง TikTok หรือลง YouTube
ลงทั้งคู่ตัดลง
โอเคโอเค
คนจะดังอะใครจะฉุดนะครับ
ป้องกันแล้ว
ตรงกลางน่าสงสารนะ
ขับรถเป็นแล้วเหรอไอ้เหี้ยนี่ก่อนตีเลย
เจอจริงๆนี่ผมขึ้นคอนได้นะแต่ผมไม่อยากขึ้น กลัวกลัวกลัวแรงสูงๆเขาจะไม่มีที่ยืนในสังคมอะผมขึ้นไปอะ
ไอ้เหี้ยเถื่อนไอ้สัส
จิมมี่เอาไงดีเพื่อนเราอยู่เล่นอะไรนะ
เดี๋ยวน้องตอนนี้พี่จะเก็บสี่เก็บห้าโชว์เลย
เอาเอาจริงฟอเรนก็ first blood อะ
ว่าก็เฮียละ
<laughs>
แม่จะโม้พี่ในสุดยอดแห่งการลาแบบเห็น ก่อนอื่นต้องแปลงร่างอุลตร้าแมน
อันนี้ก่อน <laughs> อันนี้ก่อน เอาเชียร์ชัดเข้า เออมามามา
ไอ้เหี้ยอุลตร้าแมนเก็บดอกไอ้สัตว์เหี้ยอะไรเนี่ย
เหตุกลางแล้วกลับเรียนได้อะเพื่อนสุดยอด
เฮ้ยมึงมึงใจเย็นดิไอ้ควาย
ตายตายตาย
ไอ้เหี้ยล้าไม่ตาย
ตายตายอย่างเดียวตายตาย
ควายกูไม่มีสองไม่เอาใหญ่แล้วนะไอ้เหี้ยแต่ก็ซูเปอร์แมนโง่ๆไอ้เหี้ย
ตายตายอย่างเดียว
ไอ้เหี้ยละ
<laughs> ตาย <laughs> อะไรวะทำไมต้องมาแย่งเวลกลางเฮ้ยใครมันไปแย่งวะไอสัตว์
เออไอ้เหี้ย แม่งทุเรศว่ะไอ้สัสอ่ามึงร้านนกกูไม่ได้หรอกไอ้ควายโง่
เข้ามาดีครับโอ้ยเฮ้ยไม่เอาไม่เอา
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่ร้านนกกูไอ้สัตว์ควายศักดิ์ศรี offlane ไอ้โง่ เอ้าไอ้เหี้ย เอ้าไอ้เหี้ยนี่ก็แม่งบอกกูไอ้เหี้ยนี่แม่ง
เชื่อไหมเชื่อไหมผมจะฆ่าคาเมนี่ดูนะดูนะ
เอ้ยเอ้ยมาเติมแล้วมาเติมแล้ว
ดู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 ไว้ดูไว้ดูคาเมนี่ลงหนีผมเอ้าเฮียเฟสเข้า
โอ้ย
เฮ้ยอันนี้ผมปล่อยไปเพราะเฟสเข้าเฉย
โอ้อ้างอ้างอ้างน้องๆดูดิครับอ้างเกิน
เอ้าเหี้ยเอาของผิด
แต่
<laughs> ตายซะ skin ฟรี
เออขอขอโทษครับขอโทษครับ
skin ฟรี skin ฟรี
ก็ใช่ละไม่ใช่ skin แพงสี่ห้าพันเลยน้องไม่มีขายครับ
skin ฟรี skin ฟรี
ไอ้เหี้ยละ
เฮ้ยมันโดดมาแล้วไอ้เหี้ยช่วยด้วย
เอ้ยตายตายควายโอ้
โอ้ โอ้แหวนแหวนโหสุดเชี่ยแหวนโคตรเก่ง
ไอ้เหี้ยยีดยีดยีด
เย็นเย็นเย็นโอ้ยเก็บห้าเก็บห้าดูดิดูดิเก็บ
เอาซูเปอร์แมนมาแล้วไปแล้วซูเปอร์แมนไปแล้วตายตายเหี้ยตาย
ว้ายตายตายตายเออเอ้ยตายเอาฟังกูตาย
เฮ้ยรอแป๊บ
เฮ้ยมันทิพย์เฮ้ยเพื่อน
อุลตร้าแมนวิ่งมาแล้ว
ไม่กว่าช่วยกูก่อน
ไม่ต้องห่วงอุลตร้าแมนมาแล้ว
เอ้ยเหี้ยกูกลัวเออ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวจังหวะนี้แหละชับเท่
อะไรอะไรอะไรเออจิโก้โอ้โอ้
มาแล้ว เอ้าไอ้ควายเอ้ย ชับเท่
อะไรว้า ไม่ได้คิวสักตัวเอ้ย
ชับเท่โอ้
เอ้ยอยากอยากอะ
ไอ้ เอ้าไอ้ควายน้ำแข็ง
เอ้ยเอ้ยปล่อยตายดีละ เราโดดโง่แล้วดูดูดูความโง่ดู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 
โอ้โห เป็นไงแพ้ต้องวิ่งหนีพี่อะครับเพราะพี่เป็นอุลตร้าแมน
ทำเหมือนทำเหมือนดู TikTok มาเยอะ
ก็แน่นอนอยู่แล้วดูทุกวันนะครับโดยเฉพาะสาวๆ
<laughs> นึกว่าดู RoV คุยเฮ้ยดู
เออไม่ต้องห่วงฉันไม่ไปช่วยหรอกนะ
เย็ดเลย เฮ้ยขอร้านหน่อยโอ้โหไม่งเลยอุ้ยไอ้เหี้ยจุดประสงค์หลุด
การลำมังกร
ผมผมกดท่าสองมันมันไม่ล็อกตัว
เจ้าหลุดมาจากดาวไหนข้าหลุดมาจากดาวอุลตร้าอ้าวไอ้ควายแม่งร้านมังกรกู ไอ้เชี่ยนี่
เสียศักดิ์ศรีไปเลยตายตายดูนะดูดูดูทุกคนทุกคนเฮ้ย no one no god no pro เดี๋ยวก็ตายแล้วดูดูมันไปเถอะ
โอ้
สงสาร
กูนี่แม่งโคตรโหดเลยว่ะไอ้เหี้ยเจ้าหลุดมาจากดาวไหน
โอ้ยมันมีน้ำแข็งเฉยมันมีน้ำแข็งเฉยทุกคน
เฮ้ยดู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  นี่มันไง ก็ไม่เท่าไหร่แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยโดนดูดโด
ไม่กระดามือพี่หรอก
โอ้ my god โอ้โหอยากกินขอโดนมากกว่านี้
ก็ไม่เข้าไอ้เหี้ยไอ้ควาย
แพ้เพลงกระจอกกระจอกก็ไม่ต้องอย่าไปดู
ไอ้ควายโดดมาหาพ่อมึงไงไอ้สัตว์
อย่าอย่าอย่าไปดูเลยทุเรศเราไม่ได้
ก็เหี้ยละ เมื่อกี้ลำลำเจ็ดลำแปดคนอ่ะไอ้เหี้ยไม่มีใครเอาลงสักคนอ่ะไอ้เหี้ยโคตรโหดอ่ะ
เกมนี้มีห้าคนไม่ใช่หรอ เอาหนึ่งข้าวห้าตัวเคยเล่นปะเนี่ย
เฮ้ย
RoV เนี่ย
หาไม่เคยไม่เคย
เออมันดึงเออดึงเพื่อนกูไปเลยเยี่ยมเยี่ยมถูกใจถึงนี่นาโรตอนให้นี่นี่นี่มึงดูคนมีประโยชน์สุดเอ้าเฮียเพนมันยังไงวะเออ
เฮ้ยพี่มาแล้วน้องไม่ต้องห่วง แปลงร่างเป็นอุลตร้าแมน
อุ่น เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลยไหมพี่เปิดเปิดแม่งเอาดิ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 ยิงยิงเออ
เอาอุลตร้าแมนเอาตัวไหนดีเอาตัวนี้ก่อน
เอาดิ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 
เอออุลตร้าแมนเอาไม่ตายมึงก็มาดิเอ้ยมึงก็มาดิให้หมดนะให้ให้หมดทั้งหมู่บ้านอ่ะทั้งหมู่บ้านอ่ะ
เอาดิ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 เฮ้ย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 
นี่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 มาดิ อ้าวไอ้ควาย
เฮ้ย
อ้าวไอ้ควายเหี้ยแม่ง ไอ้เหี้ยกูว่ากูโหดสุดในหมู่บ้านแล้วน้องๆไอ้เหี้ยแม่งโคตรโหดอ่ะ
สายจริงจริงๆเออมันดีกัน ลองดูลองดูขยับไปทีนี้ดิตรงมังกรอ่ะ
เออ โอเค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 
ว่าอยู่ก็มันอยู่
ไม่เห็นมีเลยไอ้ขี้โม้ไอ้สัตว์
อยู่ปะ กูหมายถึงมีมังกรอยู่
ไอ้ก้อนตีน
ก็จริงมีมังกรในเลนะดูดิ ไม่ใส่รูนสู้ไม่ได้
คิดว่ายืนได้แล้วกูกลัวเหรอมึงเป็นควยอะไรไอ้สัตว์ซุกมะ
เอาอ่ะกูดูมึงเพลินไอ้เหี้ยตายห่าเลย
เออก็ก็มันแน่นอนอยู่แล้วอ่ะพี่อ่ะร่างกายที่ body ดุดดังอย่างอย่างแบบว่าเอพีสี่อ่ะแบบสายฟ้า
เชี่ยเอ้ย ดูเพลินอ่ะโทษทีเพื่อนมาคุณโดนฟาดตายเดี๋ยวเฮ้ย
เฮ้ยมาดิมาดิ
เพื่อนผมเพื่อนผมเก็บหมดเพื่อนผมเก็บหมดดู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  นี่นี่ล่อซื้อล่อซื้อมึงทำได้ไหม
อืมอืมมาดิมาดิมาดิ
มึงทำได้หรือเปล่า
โอ้ น้องๆดูดิครับจับตาดูพี่นะครับว่าพี่จะเอาคาป้อมอะครับ
ไหนไหน ไหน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 เอามาเลยดูดูดูเอาเลย
เอา
ดูดูดูเอาเลย
เอา
เฮ้ยแก้เขินอ๋อ
อันนี้นี่
เอาบายเอ้าเห็นกูแล้วเห็นแล้วมันยังไงวะคนมันหน้าด้านหน้าทน
มาแล้วครับวัยรุ่นปลาหวาน
ตุ๊ดกาแล็กซี่มาดิดิ เอ้ย
อ้าว
เอ้าดึงเพื่อนผมเอาผมตันให้เฮ้ยเพนโดดมาเฮียกูไปละ
แมวดีกว่าพูดเล่นพูดเล่น
มึงเข้าไปดิซินเทียมานิ้ว
มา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 แปลงร่างเป็น อุลตร้าแมน
เออให้ให้ให้แวนล้าเถอะให้แวนล้าเถอะ
อืม
ในป้อมไหมในป้อมไหมเอ้ยสิ
ผมก็มาดิครับ
เฮ้ยซีมอมเวเอาไงวะเอ้ยเอ้ยเอ้ยมันยังไงวะ เฮ้ยมันเป็นยังไง
เอาว่าไม่มีอะไรไม่มีอะไร
มันเป็นยังไงแล้วมันเป็นยังไงโอ
เฮ้ย้ผมกลาง
โห เฮีย damage กูล้วนๆเลยทั้ง fight มั่วมั่ว
อ้าวบอกเลยบอกเลยพี่
บวกอะไรบวกอะไรมั่วมั่วมั่วดูดูดูน้องดูไว้ดู fight มั่วนะน้องๆไม่มีผมใน fight สู้ไม่ใช่ได้มาโดดมามาโดดมาเออ
โอ้ โอ้แบบมีแบบว่าวัยรุ่นซีบองเบย์เขาก็โล่เหรอครับน้องๆแบบลำชุบจับชุบจับชุบจับแบบแวนทำไม่ได้อะครับ
สู้แวน สู้สู้แวนช็อตตะกี้ไม่ได้แวนเก็บห้า
อะไรนะ
จากตะกี้อ่ะก่อนก่อนจะก่อนแวนตายแวนเก็บห้าจริงๆไม่ได้พูดเล่นอ่ะ
เออไม่ใช่มั้ง
จริงๆแวนเก็บห้า
เออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ยอยากเข้ามาขอโทษ
ไม่ตายเลยตาย แหวนแต่วันนี้ต้องฟาดแหวนแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเย็นวัยรุ่นตีบอมเบลโอ
โอ้ยิงหมด
้ยวันนี้ว่าไงโอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันก็
ไอ้ damage พี่นะน้องๆเห็นไหมเห็นไหม
เฮ้ย
ไม่ได้รับ damage เพราะเพราะใครเห็นพี่นั่งอยู่นี่ไหมพี่เอาดาบปักพื้นอ่ะเป็นไงไม่ได้รับ
ไหน
damage เพราะพี่นะน้องๆเออ
เชี่ย เชี่ยเอ้ยทำไมกูเก่งจังวะ
มันมันแน่นอนอยู่แล้วอ่ะ พี่อะไรวะ
เชี่ยกูเก่งจังวะใช่ไหมซินเดี๋ยวเพื่อน จบละไม่ต้องมีมือในสังคมเขาเป็น
เอ้ยไอ้ชี่นี่กูกดสปินอ่ะโอ้ยยังไม่ได้
เขา <laughs>
โอ้ยเกิน
แล้วก็ชนะ